เริ่ม คนจริงไม่ต้องพูดเยอะค่ะป่าท่านนี้ทีแรกตั้งใจมาแค่ติดตั้งไฟสปอตไลท์เท่านั้นค่ะ
คนจริงเขาจะพูดเยอะ
ตอนแรกมี crash bar มาป่าบอกว่าเดี๋ยวผมจะเอา crash bar ออกพี่ขวัญ ผมเห็นในคลิปวิดีโอที่พี่ขวัญเจาะฝังลงไปกับตัวไฟสปอตไลท์ร้อยวัตต์ทรงเหลี่ยมนะ ผมอยากได้ตำแหน่งนี้จัดให้ไม่ขัดขวัญมอเตอร์ซาวด์ลูกค้ารับรู้รับทราบค่ะว่าต้องเจาะแบบนี้ เพราะว่าทุกอย่างที่รีวิวออกไปเราทำมาจากงานจริงทั้งนั้น พร้อมกับคันนี้ ไหน ๆ มาแล้วค่ะ ติดตั้งไปด้วยเลยกับไฟ อาร์ จี บี ด้านหน้าแล้วก็ไฟโลโก้ Yamaha เอาละเดี๋ยวพี่ขวัญทำงานคันนี้บอก
ไอ้โลโก้ยังไม่ได้เอา
เอาแล้วก็เอาแต่ อาร์ จี บี ใช่ไหม
<laughs> เอาไว้ก่อน
อ้าว อาร์ จี บี ไปก่อนนะ เอาละลูกค้าท่านใดนะคะ ที่นะคะติดตามผลงานร้านขวัญอยู่นะคะ ทุกการรีวิวของเราทำอะไรกับรถนะคะ
โหจอด
เราจะบอกลูกค้าแบบนี้เลยนี่นะคะ
จอดสวยป่ะ
เจาะบูโบโบเบอย่างนี้นะเดี๋ยวก่อนทำงานก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนจบแล้วสวยงามขนาดไหนค่ะสำหรับคันนี้นะ ร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์รีวิวค่ะ อย่างที่เราเจาะเมื่อสักครู่คลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะ อันนี้ทำการติดตั้งเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วค่ะ กับชุดไฟสปอตไลท์ตัวร้อยวัตต์คนจริงไม่คนจริงไม่รู้อ่ะ ที่สำคัญคือตอนแรก crash bar มาเต็มหน้า ให้พี่ขวัญตัดเลยนี่จ้ะ นี่ ตัดเลยไม่ต้องพูดเยอะเพื่อที่จะติดตั้งไฟสปอตไลท์ตำแหน่งนี้ของร้านขวัญตัวร้อยวัตต์นะ เป็นประมาณนี้เลยพี่ขวัญทำการตั้งไฟให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูลำแสงวิธีการใช้งานค่ะ ไฟร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์มีสามลำแสงในคู่เดียวนะคะ เปิดลงมาคือไฟต่ำสีขาว เปิดใช้สีขาวอยู่รถเบียดปาดมาค่ะต๊อปไฟสูงขอทางได้เลย ไฟสปอตไลท์ขึ้นเต็มระบบพร้อมไฟสูงตัวรถเป็นขาวครึ่งเหลืองครึ่ง แบบนี้เลย กรณีเดินทางไกลถนนโล่งๆ เจอฝนเจอหมอกอยากเคลียร์เส้นทาง ยกที่ไฟสูงค้างได้เลยค่ะ ข้างล่างตัดเป็นขาวข้างบนเป็นเหลืองอย่างนี้นะ แต่ถ้ารถสวนมาต้องรีบปิดให้เขาทันทีนะคะป๋านะคะ ตรงกลางปิดนะป่ะนะ สีเหลืองคือไฟสูง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แนะนำใช้กลางวันทำความเร็วเท่านั้นค่ะต๊อปไฟขอทางได้ เช่นกันขับไปจอเขาหรือติดไฟแดง รีบปิดทันที หรือถ้าป่าไม่ได้เปิดไฟใช้กลางวัน มีรถเบียดป่าก็พักไฟอย่างเดียวได้เป็นประมาณนี้ เอาละค่ะ ใช้งานง่ายแล้วก็ทุกลำแสงเราอธิบายให้ฟังแล้ว ที่สำคัญนะคะ การการรับประกันนะคะ การดูแลหลังการขายไฟสปอตไลท์มีปัญหา หนึ่ง ปี อันนี้เปลี่ยนฟรีทันทีสวิตช์วงจรดูแลกันยาวๆตลอดการใช้งานเลย อยากติดตั้งไฟสปอตไลท์สักครู่หนึ่งต้องขวัญมอเตอร์ซาวด์เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ